การใช้งานโปรแกรม Auto Facebook v สี่จุดศูนย์ Pro นะครับ เปิดขึ้นมาหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราจะโพสแล้วก็เข้ามาที่กลุ่มนะครับ เปิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ กลุ่มจะยังไม่มีนะครับ จะยังว่างๆนะครับ แล้วก็ดึงกลุ่มทั้งหมดนะครับ โปรแกรมจะบันทึกกลุ่มให้ทุกครั้งนะครับ ที่ทำการดึงกลุ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ จะคัดออกหรือคัดโพสต์ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกขวาเลย หรือจะเลือกแค่รายการเดียวก็ได้นะครับ หรือจะเลือกเป็นบางรายการก็คลิกที่ shortcut นะครับ แล้วก็คลิกขวา ถ้าเราจะคัดออกนะครับ แล้วก็กดตกลงตรงนี้นะครับ หรือถ้าเราจะคัดโพสต์นะครับ เดี๋ยวผมใส่ไปสามกลุ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวตั้งโพสต์ไปเลย สามร้อยกลุ่ม ครบสามร้อยละ ถ้าเราจะคัดโพสต์นะครับ ก็กดตกลงตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการโพสต์หลายกลุ่มหลายสินค้านะครับ เราก็เลือกกลุ่มมาแล้วก็กดตกลงไปตรงนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปต่อไปนะครับ โปรแกรมก็จะส่งกลุ่มมาหน้านี้นะครับ แล้วก็มาเลือกข้อความเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ข้อความนี้นะครับ รูปภาพช่องนี้นะครับ จะเป็นรูปภาพโพสต์แค่รูปเดียวนะครับ แต่ถ้าโพสต์แบบสุ่มรูปภาพ มันก็จะใส่ได้สี่รูปภาพนะครับ เราจะใส่ให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ เป็นลิงก์รูปภาพ หรือจะอัปโหลดขึ้นก็ได้นะครับ เราจะใส่ให้ครบทุกช่องนะครับ ถ้าใส่ไม่ครบมันจะโพสต์ไม่ได้เป็นบางกลุ่มนะครับ เราก็จะใส่ช่องนี้รูปเดียวกันนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องติ๊กทุกครั้งนะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่าโพสต์นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบเก้า วินาทีนะครับ หรือ หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็จะเลือกปิดเครื่องทันทีเมื่อโพสต์เสร็จด้วย แล้วก็โพสต์ไม่ได้หยุดที่ ผมจะเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าโพสต์ไม่ได้ให้หยุดทันทีนะครับ แล้วก็เราจะมาเช็คอีกทีนะครับ เมื่อข้อความได้แล้ว รูปภาพได้แล้ว ตรงนี้ติดแล้ว ตั้งค่าโพสต์เรียบร้อย เราก็มาคลิกที่ตกลงเพื่อโพสต์ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้จะช้าหรือเร็วก็จะอยู่ที่คอมด้วยนะครับ นะครับ โปรแกรมก็จะแจ้งขึ้นพร้อมโพสต์ สามร้อยสิบเจ็ด กลุ่มนะครับ แล้วเราก็กลับมาที่ไทม์ไลน์นะครับ ตรงนี้จะมีระบบเสียงนะครับ จะมีปิดเสียงเปิดเสียงภาษาไทยแล้วก็อังกฤษนะครับ แล้วก็คลิกที่เริ่มโพสต์เลยนะครับ โปรแกรมก็จะรันไปเรื่อยๆแล้วเราก็ปล่อยโปรแกรมไว้เลยนะครับ สามารถกดเก็บไว้ไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับ หรือจะทำงานของเราไปเลยก็ได้นะครับ การตั้งค่าโพสต์ก็แค่นี้นะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ นะครับโพสต์แล้ว เราก็มาดูที่ประวัติได้นะครับ ดูที่โพสต์แล้วนะครับ คือข้างล่างนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเก็บประวัติให้อัตโนมัติด้วยนะครับ กรณีเราใช้ฟังก์ชันปิดเครื่องให้นะครับ แล้วก็คลิกดูได้โปรแกรมจะส่งเราไปโพสต์ของเราเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเลื่อนหาโพสต์ของเรานะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน โปรแกรมจะส่งมาที่โพสต์ของเราเลย แล้วก็ดูได้เลยนะครับ รูปนี้ หรือเราไม่มั่นใจเราก็สามารถคลิกดูได้นะครับถ้ามันโพสต์ไม่ได้นะครับ โปรแกรมก็จะแจ้งขึ้นตรงเมนูข้างล่างด้วยนะครับ ว่ากลุ่มนี้โพสต์ไม่ได้นะ โพสต์ไม่ได้กลุ่มละศูนย์นะครับ ทางงานภาคใต้จนหนึ่งกลุ่มที่ไม่สามารถโพสต์ได้เราก็มากดดูครับว่าทำไมมันโพสต์ไม่ได้ถ้ามันมีช่องโพสต์อยู่นะครับ แล้วเรามาดูกัน มาดู มาดูโพสต์ล่าสุดนะครับ ว่ามันมีคนโพสต์ได้หรือเปล่า ถ้ามีคนโพสต์ได้นะครับ ให้เราไปเปลี่ยนรูปนะครับ ตอนตั้งโพสต์นะครับ ครั้งหน้ารูปที่สองตรงนี้นะครับ ของผมที่โพสต์ไม่ได้ เราก็จะเปลี่ยนนะครับ หรือบางทีมันอาจจะโพสต์ได้นะครับ แต่ Facebook ไม่ส่ง ไอ ดี มานะครับ แต่ตรงนี้โพสต์ไม่ได้เลยบางที Facebook อาจจะไม่อนุญาตให้โพสต์กลุ่มนี้นะครับ โพสต์แล้วสองกลุ่มโพสต์ไม่ได้สองกลุ่มนะ เราก็จะปล่อยโปรแกรมทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนโพสต์ครบ สามร้อยสิบเจ็ด กลุ่มนะครับ โปรแกรมก็จะปิดเครื่องให้ตามที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานง่ายกว่า iMacro นะครับ